ซ้อนๆกันแบบนี้ อันนี้คือเส้นของฝรั่งนะคะ ซ้อนให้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 ตั้งอีกหน่อยแบบนี้ ตั้งตั้ง ที่ป้าตีขายอยู่นะคะ อันนี้ก็คือคล้ายๆกับเส้น มันจะเป็นเส้นเหมือนเส้นอะไรนะ เพื่อนๆ เส้นอ่า เป็นเส้นไข่อะ เส้น บะหมี่ใช่ไหม เส้นบะหมี่เพื่อนๆ เหมือนเอ่อเหมือนเกี๊ยวอะ เหมือนเส้นเกี๊ยวอะค่ะ เหมือนเกี๊ยวแผ่น เหมือนเกี๊ยวแผ่นป้าตีก็เอามาห่อใส่ไส้ แล้วก็ป้าตีก็ ก็จะเอา เอามาอบ เอา เส้นใช่แผ่นเกี๊ยวอะค่ะ แผ่นเกี๊ยวแน่นอน แผ่นเกี๊ยวแบบนี้แหละ มันเป็นแผ่นไข่ค่ะ แล้วก็ แล้วก็ป้าตีก็เอามาห่อใส่ผัก ผักนะคะ ไส้ไส้เขาจะเป็นไส้ผักค่ะ ไม่หมู ไม่มีหมูมีเนื้อค่ะ เพื่อนๆ ไม่มีหมูหมูมีเนื้อ คุณกิติสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณกิติ บอกว่าสวัสดีค่ะป้าตีขอบสวัสดีค่ะ คุณกิติ ขอบคุณมากนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจ ป้าตีพาเข้าครัวทำอาหารอีกแล้วค่ะ พาเข้าครัวทำอาหารนะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหารฝรั่งกันค่ะ ทำอาหารฝรั่งง่ายๆ อันนี้ก็คือวิปครีมนะคะ วิปครีม ปกติก็จะเอาใส่ในซอสตัวนี้ ใส่ในซอสตัวนี้ คุณกิตนาสบายดีนะคะ สบายดีนะคะ นี่ เราต้องคนให้ให้ให้เขาแตกออกจากกันแล้วก็เขาจะได้ไม่ได้ไม่เป็นก้อนค่ะ น้ำซอสเขาเขาจะได้ไม่เป็นก้อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจค่ะ อันนี้ก็คือชีสนะคะ ชีสที่ป้าตรีจะเอาใส่ เอาโรยหน้าใส่ใส่ใน ในเส้นค่ะ ในเส้นที่ป้าตรีจะอบนะคะป้าตรีก็เตรียมมา แต่ชีสอันนี้ของเราไม่มีขายนะคะ เราก็ต้องไปซื้อของเขา ของที่ที่ที่ป้าตรีขายอยู่คือมันเป็นชีสสดค่ะ ชีสสดนะคะ คุณสินชัยยังอยู่หรือเปล่าคะ อันนี้คือวิปครีมที่ป้าตรีจะเอาผสมในในในซอสนะคะ ทำง่ายๆค่ะ เตาป้าตรีก็ตั้งไว้แล้วค่ะ ตั้งตั้งตั้งเวลาไว้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้ ได้อบเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจค่ะ ที่เมืองไทยก็ดึกแล้วเนาะ ที่เมืองไทยก็ดึกมาก อันนี้ป้าตรีขึ้นดึก ใช่ไหมคะเพื่อนๆป้าตรีขึ้นดึกใช่ไหม ปกติป้าตรีจะขึ้น เมื่อสองชั่วโมงที่แล้ว พอดีป้าตรีไปซื้อของมาค่ะ เพื่อนๆป้าตรีไปซื้อของมาเนาะ เพื่อนๆก็นอนหมดแล้ว พักผ่อนนะคะทุกคน เรามาทำอาหารกันค่ะ